Gotta get the party bustin' like it's me. Love drunk every time they see me. No need to brag to bring me or the hand. This be stupid, maybe I red on got no limit. That got no got limit. I saw but I got limit. When I pull up close and they
ครับ ตอนเราก็สู่ CleanCamber Channel วันนี้เป็นแบบ EP พิเศษครับ คือที่ผมเนี่ยกำลังจะมาเป็นแบบยูทูบเบอร์จริงๆ จังๆอะเนาะก็เลย การที่จะเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเราก็ต้องมี คอมไว้ตัดต่อ ซึ่งผมก็ได้สั่งคอมไปกับพี่คนหนึ่งครับ พี่คนนี้ก็คือพี่ต้นนั่นเอง พี่ต้นเนี่ยเป็น คนในวงการรถรุ่นเก่าๆ น่าจะรู้จักกันนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่วง XO Car Club นะครับ ก็เป็นช่วงใหม่ เรียกว่าเราจะพามาดูกับกลุ่ม
คือตอนนี้ จะพาไปดูว่าพี่ต้นทำอะไรบ้าง คือจริงๆพี่ต้นนี่ยังไม่รู้ตัวนะว่าจะไปถ่าย <laughs> คือ นึกขึ้นได้ว่าวันนี้ต้องไปเอาคอมพอดีก็เลยว่างั้นเดี๋ยวลอง ไปถ่ายพี่ต้นดูเผื่อใครกำลังมองหาคอมอยู่เนี่ยจะได้ สั่งที่เขา เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาไปดูกันครับ ตอนนี้เดี๋ยวพา ภรรยาไปซื้อของก่อน กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวไปหาพี่ต้นกันครับ ไป
1 hour later.
2,000 years later.
ตอนนี้ก็ หาบ้านพี่ต้นไม่เจอนะฮะ ตรงไหนวะ
หรือว่าเลยไปแล้ว
หรือว่าเลย แล้วพี่ต้นไม่รับโทรศัพท์ด้วยนะครับ <laughs> พี่ต้น อ๋อนี่ไง โธ่ ตอนนี้ถึงบ้านพี่ต้นแล้วครับแล้วคืออยู่ริมถนนงี้เลยเหรอ แล้วจอดได้ปะเนี่ย นี่นะอ่านว่าอะไรอ่ะ
คอส
คอสนะครับ
คอมพิวเตอร์
นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่ต้นกัน เดี๋ยวนะ เราไม่รับโทรศัพท์ด้วยนะดูดิ <laughs> โทรศัพท์ด้วย เรามาบุกบ้านพี่ต้นกันครับ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูเข้าไปหาพี่ต้นในบ้านกัน ครับ เดี๋ยวผมต้องยกไอ้นี่ออกมาเลยว่าคอมเก่า จอดข้างหน้านี่ได้พี่
จอดไปเลยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรล็อกอยู่แล้ว
ได้
ถึงว่าพี่ต้นแล้วนะครับถึงว่าพี่ต้นแล้ว
สวัสดีครับ อันนี้ใช่ไหมเราใช่ไหมที่เป็นต้นเหตุเนี่ย
ต้นเหตุอะไรพี่
จากเหตุการณ์ที่เขาคุยกันอยู่ถึงขนาดต้องล็อกดาวน์อ่ะ
เอ้ย ไม่เกี่ยวกับผม
ดูไว้นะครับดูหน้าไว้นะครับ มึงจะมาถ่ายกูเดี๋ยวเจอกูตลก <laughs> หยอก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 นะครับ เป็นร้านคอมที่รถซิ่งมาเยอะที่สุดแล้วนะครับ ตั้งแต่ทำร้านมาก็มีรถซิ่งมาไม่หวั่นไม่ไหวจน คนแถวนี้เริ่มสงสัยแล้วว่าตกลงทำคอมจริงๆหรือว่า ทำอะไรเกี่ยวกับรถซิ่งกันแน่
นี่ไงคือใครจะทำอันนี้คอมเก่า
อันนี้คอมเก่า
นี่คอมเก่า
นะครับเอามาล้าง ตั้งก่อนเลยนะครับ อันนี้จะมาล้างนะครับเดี๋ยวเอาสายยางแป๊บ ร้านก็จะเป็นสไตล์ mix and ไม่ match นะครับ
มีของเล่นวานเลยอ่ะ มีของเล่นด้วย อันนี้ใครอยากได้ Spoon ติดต่อพี่ต้นนะครับ
โอ้นี่ ตกลงแม่งร้านคอมจริงเหรอ
นี่ของหายากนะ
นี่ดูด้วย
เฮ้ยมีลายเซ็นด้วย
ดูด้วยดูด้วยดูด้วย
อันนี้แหละถ้าเราจะไม่ขาย ถ้าไม่มากพอ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คือต่อแล้วต่อแล้ว
ต่อแล้ว ต่อไปแล้ว
เสียงนี้ต่อแล้วแน่นอน
ต่อไปแล้ว
เฮ้ยโอ้ นี่จอ เดี๋ยวถ้าดูเยอะๆก็กูก็จะได้ซื้อนะ
โชว์จอ
นี่ไง ดูจอแล้วก่อน
ดูขาจอ นี่เขาเรียกว่าเขาไม่เรียกขาจอแล้วเขาเรียกแขนจอ
แพงไหมพี่อย่างเงี้ย
3,000 กว่า
เฮ้ยผมจริงก็ไม่ได้แพงมากนะสติ๊กเกอร์เพียบเลยลืมมาสติ๊กเกอร์ CleanCamber มา อันนี้มีใครอยากได้สติ๊กเกอร์อะไรบอกผมนะเดี๋ยวผมจะ ลอกเอาไว้ให้นานจัดแบบบางอันนี่คือแบบไม่เคยเห็นเลย เฮ้ย JS อันนี้นานนะพี่
อันนี้นานไหม 2-3 ปีแล้วล่ะ
โอ้โห
นี่สิเมทัลสิเมทัล
นี่อันนี้ของพี่แบงค์
อันนี้น่าจะอันแรกๆ
โอ้โหฟิเมนไอคอน
ไง
ฟิเมนไอคอนก็มานะครับ
ไม่ธรรมดา
อันนี้คือบางอันลอกมาจากรถใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้ตอนนั้นทำมาแล้วก็ด้วยอุบิเหตุมันก็เลยเป็นอย่างนี้ก็แปะไปแล้ว
อ๋อ นี่มี TSDM นะ TSDM นี่คนเล่นรถ สมัยก่อนเนี่ยจะรู้จัก
สมัยก่อนอย่าใช้คำว่าสมัยก่อนมันเก่าเกินไป นั่นแหละ
เดี๋ยวเลยหายาก
วันนี้จะมาทำอะไรกันแน่
วันนี้จะมาเอาคอมวันนี้ผมจะมาเอาคอมเราจะอธิบายดูว่าใครสนใจอยาก ทำคอม ก็มาหาพี่ต้นเลยบอกเลยจบครบในที่เดียว นี่ครับ คอมของผมเอง ดูดิ ดูสีสัน
เปลี่ยนได้ด้วยนะ
สีสันสดใสเป็นไง คือเปลี่ยนสีได้
ใช่
<laughs> กดอะไรพี่
นี่ไง
อ๋อ
อันนี้น่าจะคลีนน่าจะชอบ
อ๋อ สวยเลย
สำหรับเครื่องนี้ของนิกนะครับ ก็ประกอบให้ตามความต้องการ CPU ก็เลือกเป็น i5 Gen 10 นะครับ RAM 16 GB การ์ดจอ GTX 1650 ซึ่งตอนที่คุยกันทีแรกราคาการ์ดจอแม่งบ้าบานตะไทย
แพงมาก
ตอนนี้มันก็ราคาลงมาประมาณแต่หมื่นต้นนะครับ ส่วนฮาร์ดดิสก์ที่เลือกใช้ก็จะเป็น M.2 ซึ่งนิกก็เซอร์ไพรส์มากว่า เฮ้ยพี่ฮาร์ดดิสก์แม่งเหลือแค่นี้เหรอ
ใช่
ใช่
ดูดิ
นี่คือฮาร์ดดิสก์รุ่นสมัยก่อน
นี่คือ ดูดิ เชี่ย คือแบบ นี่คือ โอ้โห คือไม่ได้
นี่คือนัตกรรม
<laughs> คือด้วยความว่า ไม่ได้เล่นคอมนานมากนะครับ คือใช้แต่ Mac แล้วคือเราไม่เคยรู้ว่า เดี๋ยวนี้อุปกรณ์มันไปถึงไหน แล้วดูดิ ดูไซส์ดูความต่างแม่งแบบ เลาะ
คืออธิบายอันนี้จะอธิบายให้ฟังเลยนะ เป็นความรู้ อันนี้คือฮาร์ดดิสก์ที่เขาเรียกว่า IDE SATA
อ่า
ใช่ป่ะ มันจะทำงานเป็นจานหมุนอยู่ข้างใน ก็คือเรียกว่า SSD
นี่คือ
Solid State Drive
อ๋อมันเล็กลงไปอีก
เอาแค่น้ำหนักก่อน
ก็เท่ากันแหละ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยว คือแม่งเฮ้ย <laughs> แม่งเหมือนแฟลชไดรฟ์อ่ะ
อัตราการอ่านเขียนข้อมูลของไอ้พวกเนี้ย
อ๋อ
อย่างตัวนี้นะ ก็ประมาณ100 กว่า พอพัฒนามาเป็น
อ๋อ
SSD เนี่ย550
จาก 100นะ
5 เท่า ใช่จาก100 มาเป็น 500 500 อันนี้550
เชี่ย
แต่ของที่นิกใช้ 3,100
แรงไปอีก 3,100
เร็วกว่านี่310 เท่า
เจ็ดเค
31 เท่า ใช่ป่ะ
มันก็คือแบบเร็วจัดปุ๊บปั๊บเลย
มันคือฮาร์ดดิสก์ในยุคปัจจุบันที่ใช้อ่ะ
อืม
คือถ้าคนประกอบคอมจริงๆก็แนะนำว่าให้ถ้าเมนบอร์ดเลือกเมนบอร์ดที่ดีหน่อยมันก็จะใส่ฮาร์ดดิสก์รุ่นนี้ได้
อ๋อ
ถ้าเราไปเลือกเมนบอร์ดราคาถูกมันก็จะใส่ได้แค่นี้
ก็คือ
ซึ่ง
อันนี้หรืออันนี้ถูกไหม หรืออันนี้ได้อย่างเดียว
ใช่ ก็เป็นอันนี้แหละ อันนี้พี่ไม่ค่อยใช้แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งถ้าเลือกให้ถูกจริงๆเนี่ยมันควรจะเลือกให้เทคโนโลยีให้เหมาะสม
อ
เพราะฉะนั้นเลือืกในละเลือกซื้อกับร้านค้าที่
ม
เขามีความเข้าใจในเทคโนโลยี อย่างเช่นกูเนี่ย
<laughs> คือจะบอกว่า ด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกไม่ได้คือใช้คอมเมื่อกี้เปิดดูฮาร์ดดิสก์เก่าอ่ะยังเป็นฟีฟ่า15อยู่อ่ะคือตอนนี้เป็นฟีฟ่า21แล้วอ่ะ
ยังเก่าอ่ะ
ยังเก่าอ่ะแล้วคือ
ก็ 5-6 ปี
เนี่ยมันต้องแบบนี้แล้วคือถ้าใครมองหาคอมอยู่อะครับ ติดต่อพี่ต้นได้เดี๋ยวเราจะ แปะ Facebook พี่ต้นไว้ให้
แปะ location ไปเลย search Google Map ก็เจอ
แล้วคือขับมาเลยง่ายมากคือจะเอาอะไรแบบไหนดูดิดูอาเทคโนโลยีแม่งมาถึงจุดนี้แล้วอ่ะคืออันนี้เขาบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วแต่คือกูไม่รู้
เออ
เอาจริงคือกูไม่รู้มากคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่งเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ ไม่รู้แล้ว
ใช่ จริงๆอย่างเครื่องอ่ะเอ้ยประกอบแบบเนี้ยมันต้องแบบมีชุดน้องชุดน้ำแล้วอะไรนู่นนี่นั่น
อ่ะมันต้องมีไหมความจำเป็นชุดน้ำมันพวกนั้นนะพี่
เราเล่นรถเนี่ยเทอร์โบจำเป็นไหม
อ่ะเทอร์โบจำเป็น
จำเป็นสำหรับ
รถแรง
แต่รถเดิมแม่งเทอร์โบเดิมเห็นป่ะ
อ่า ใช่
ก็ไม่จำเป็นต้องใส่เทอร์โบแต่ง
อ่าก็จริง
คือจะบอกว่าชุดน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้มันเป็นชุดแต่งสำคัญมันคือเครื่องยนต์ก็คือ CPU
อ๋อ
เมนบอร์ดเมนบอร์ดขึ้นชื่ออยู่แล้วบอกว่าเมนบอร์ดเมนบอร์ด CPU ก็คือหน่วยผลหลักประมวลผลหลักอยู่แล้วเมนบอร์ดก็คือเมนบอร์ดเพราะฉะนั้นพวกชุดน้ำอ่ะ
อ๋อ อ่า
คือด้วยคือถามว่ามันสวยไหมใส่มันก็สวยแต่ด้วยความว่าพี่อ่ะ เราประกอบให้ลูกค้า ลูกค้าไม่มานั่ง service เองหรอก
ใช่ ผมทำยังไงผมยังไม่รู้เลยหมายถึงว่า
ถ้ารถติดเทอร์โบมารถมันต้องเข้าอู่บ่อยถูกปะ
อ่าใช่
เดี๋ยวก็ต้องทำนู่นเดี๋ยวต้องทำนี่มันคือรถแต่ง แต่ถ้าขับเครื่องเดิมไม่ต้องทำอะไรเลยก็ใช้ไปเดิมๆ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น จะไม่ค่อยใส่ให้ถ้าลูกค้าที่
ไม่ได้อยากได้
ไม่ได้อยากได้หรือว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ไม่ได้ต้องการความสวยงามต้องการการใช้งาน
อย่างผมเนี่ยเน้นใช้งาน
เพราะฉะนั้นพัดลม CPU เดิม
ก็คือดีสุดแล้ว
มันก็จบ
อ่า
มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่านิกเอาไปใช้ก็คือนิกเพิ่งกลับมาใช้ PC แล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะก็ใช้โปรแกรม Premiere ตัดต่อทั่วๆไปใช้เล่นเกม
ใช่แค่นั้นเลย
เหนียว
แค่นี้ก็เหนียวสุดแล้ว
ใช่คือชุดน้ำอ่ะที่มันมีน้ำอ่ะมันคือระบายความร้อนด้วยน้ำ CPU เนี่ยมันจะร้อนมาก
อ๋อ
มันก็จะมีท่อที่ต่อจะออกจาก CPU มาเป็นน้ำเข้ากับน้ำออก
อ่า อ๋อ
น้ำร้อนมันก็จะออกมาแล้วก็วิ่งผ่านอินเตอร์คูลเลอร์
อ่ะ แล้วก็จะกลายเป็นน้ำเย็น
แล้วจะกลายเป็นน้ำเย็นกลับเข้าไปที่
ก็กลับไปใหม่
CPU ใช่
อ๋อวิธีการมันคือแค่นั้นคือ
เพราะฉะนั้นประกอบคอมแบบบางทีแบบว่าเจอมาแบบเอ้ยสเปคนี้แม่งต้อง 40,000 50,000ไม่นี่ประกอบก็ไม่ถึง 30,000 เห็นป่ะ ประมาณ 30,000 หน่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่ อย่างที่บอกครับ ใคร อยากจะมีคอมไว้เล่นที่บ้านใครอยากเป็นสายเกมอ่ะเล่นเกมมันต้องยังไงสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเป็นคอมแบบเนี้ย
อ๋อ
นี่เปลี่ยนสีได้ด้วย อันนี้
โคตรแว้นเลย
แม่งเหมือนสารเลย <laughs> เหมือนสารเลยอะแจ๋วเบย
ประกอบคอมที่ไหนก็ได้แต่ความเข้าใจอ่ะมีที่นี่
นี่ บอกอย่างที่บอกครับใครสนใจที่จะ มีคอมไว้ทำงานหรือเล่นที่บ้านสักตัวหนึ่ง ด้วยงบ เราเอางบมาคุยกัน
อืม
อยากได้แบบไหน มีตังก็ทุ่มเลยเต็มที่อย่างผม
ใช่
งบไม่เยอะงบไม่สูงอันนี้บอกราคาก็อยู่ที่ประมาณ
31,000 30,000 ไม่
30,000 นิด
30,000 หน่อยๆ
30,000 หน่อยๆ 30,000 นิดๆเฉพาะ CPU นะ
อืม
30,000 นิดๆก็ได้อย่างนี้เลยเอาไปเล่นเอาไปทำงานแล้วก็ได้ของดีๆอย่างที่เดี๋ยวผมอินเสิร์ตไว้ให้ดู
อืม
พวกอุปกรณ์นู่นนี่นั่น นี่ เราได้คอมแล้วเรียบร้อย ว้าว เดี๋ยวจะไปตัดคลิปนี้แหละให้ดู
ส่วนคลิป คลิปโป๊ทั้งหลายนะครับก็ออกมาหมดแล้ว
ใช่ต้องให้พี่ให้สำรองไปแล้ว เดี๋ยวหาย
ไม่ใช่ดิพี่
ไป วันนี้ก็ได้ความรู้ฮะเกี่ยวกับตัวคอมพิวเตอร์ บอกแล้วช่องผมแม่งมีสาระแล้วก็มีไม่มีสาระด้วย
เฮ้ยดีแล้วเพราะว่ามันก็เป็นไลฟ์สไตล์ชีวิตของเราใช่ปะ
ใช่
เออ
คือ จะไปตามติดอย่างเงี้ยครับว่าชีวิตของคนบางคนในแบบวงการรถซิ่งเขาทำอะไรกันบ้างเขาไม่ได้แบบ แต่งรถอย่างเดียวนะ อะไรอย่างนี้มันก็มีเนี่ยเราก็ได้มาอุดหนุนกันสำหรับคนในวงการนะ ส่วนนี้ใครอยากได้นะก็เดียวได้ไม่ใช่ นะครับ อย่างที่บอกก็คือวันนี้เราพามาบุกบ้านพี่ต้นฮะ เพราะว่าผมสั่งคอมไว้ก็เนี่ยมีคอมใครที่อยากได้คอม ดีๆสักเครื่องไว้เล่นเกมไว้ทำนู่นทำนี่นะครับก็เดี๋ยวผมใส่ชื่อพี่ต้นไว้ข้างล่าง
อืม
แล้วก็ ติดต่อมาได้เลยสำหรับใครปรึกษาก็ได้อะไรได้ แล้วก็สั่งเข้ามาได้เลยครับ มีทุกแบบมีอันนี้ขอบคุณพี่ต้นมาก
ขอบคุณนิกด้วยครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วย
ครับ ครับ ก็ ใช่ครับใครก็ชอบก็กดแชร์กดไลค์กดแม่งทุกอย่างเลยที่มีกดให้กูนะ มีเงินเยอะๆเลยเดี๋ยวกูจะมาสั่งคอมเครื่องใหม่
ดูไว้เลยเนี่ยยูทูบเบอร์คนต่อไป
โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ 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 ไป